บริษัทเจริญสินแคปิตอลจำกัดหรือ CCAP นะครับให้บริการสินเชื่อหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลไม่ต้องค้ำประกันนะครับ แต่มีปัญหาอย่างอื่นแทน สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถจักรยานยนต์และรถยนต์มือสองนะครับ ก็มาฟังกันเล่นๆแล้วกันนะสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับ คุณสามารถเข้าไปดูในเว็บ bot.or.th หรือเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็คงจะอยากรู้เรื่องสินเชื่อส่วนบุคคลก่อนเลยนะครับ ก็เลยเอาปัญหามาให้ดูเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงคุณสมบัติผู้สมัคร ข้อหนึ่งเป็นพนักงานประจำของหน่วยงานต้นสังกัดที่ได้ทำการบันทึกข้อตกลงให้การสนับสนุนสินเชื่อสวัสดิการให้กับบริษัทนะครับ คือถ้าสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือโอกาสที่เราจะไปทำงานที่สนับสนุนสินเชื่อสวัสดิการเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ แต่แนะนำให้สอบถามดูก่อนก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยโอกาสที่จะผ่านสูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสินเชื่อเนี่ยเขาหักเงินจากเงินเดือนของเราเลยนั่นเองนะครับ โดยรายละเอียดนะวงเงินสูงสุด 1 ล้านบาท ดอกเบี้ยสูงสุด 25% ต่อปี ผ่อนนานสุด36 เดือนนะครับ ส่วนสินเชื่ออื่นๆนะครับ อย่างสินเชื่อกลุ่มอสังหาเนี่ยก็จะดอกเบี้ยไม่เกิน 15% ต่อปี วงเงิน 10 ล้าน ผ่อนนานสุด 5 ปี สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ ดอกเบี้ยไม่เกิน 24% ต่อปี วงเงิน 80% ของราคาประเมิน ผ่อนนานสุด 48 เดือน สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ ดอกเบี้ยไม่เกิน 24% ต่อปี วงเงินสูงสุดที่ 50,000 บาทนะครับ ผ่อนนาน 24 เดือน สินเชื่อจำนำรถยนต์มือ 2 ดอกเบี้ยไม่เกิน 24% ต่อปี วงเงิน 90% ของราคาประเมิน ผ่อนนานสุด 60 เดือนนะครับ ใครสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสินเชื่อตัวนี้นะ สามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามนี้เลย แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ มิจฉาชีพเนี่ยเขาชอบอ้างสินเชื่อของจริงที่มันมีอยู่จริงเนี่ยแหละครับ เพราะมันหลอกง่ายกว่า สินเชื่อของจริง ไม่มีการโอนเงินก่อนจ่ายเงินก่อนโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดว่ามีค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะหักในเงินที่คุณกู้ผ่านเท่านั้น จะไม่มีการมาจ่ายก่อน และกรณีต้องชำระเงินเนี่ยต้องชำระเงินในนามของบริษัทเท่านั้น ไม่มีชำระเข้านาย นาง นางสาว หรือใครก็ไม่รู้โดยเด็ดขาดนะครับจำไว้เลยนะ และสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ลองไปดูคำถามที่พบบ่อยดูก็ได้นะครับ ผมรวมคำถามที่พบบ่อยๆเนี่ยตอบเป็นคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะ กรณีคุณเจอมิจฉาชีพนะครับ ลองติดต่อทางนี้ดูนะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ป้องกันไว้อย่าโอนเงินก่อนอ่ะดีที่สุดนะ เพราะว่าเงินที่โอนไปแล้วเนี่ยโอกาสจะได้คืนเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ใครพลาดไปแล้วเนี่ยก็จำไว้เป็นบทเรียนเลยนะ และอย่าลืมไปบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องโอนเงินก่อนเนี่ยคุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับ และสำหรับคนที่กู้ไม่ผ่านแล้วอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ลองมาดูสินเชื่อในลิงก์ pobbemoney.com/allloan ของผมได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะ แล้วเราพนักงานนะกินกลางกลับมา ไม่มีการโอนเงินก่อนแน่นอน Permis รายได้ 8,000 บาททำงานแค่ 1 เดือนก็มีสิทธิ์ แต่สำคัญนะครับคือคุณต้องมีสิทธิ์รับเงินเดือนนะครับ ลงทะเบียนได้เว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขากินกลางกลับมาอีกทีนึง บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้รู้ผลไวภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากที่คุณส่งเอกสารที่สาขาเรียบร้อยแล้วนะครับ รีไฟแนนซ์บ้าน รีไฟแนนซ์รถไม่ต้องปวดหัวนะครับ มีคนช่วยจัดการให้ตามเรื่องให้ทำให้ทุกอย่างเลย รวมถึงหาธนาคารที่ดอกเบี้ยต่ำที่สุดสำหรับคุณด้วยนะครับ คุ้มมากๆเลยนะ รีฟินลงทะเบียนที่เว็บไซต์นี้ได้เลย มีคนทำเรื่องให้ฟรี ยังไงก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้เลยนะครับ ก็ไงก็ขอให้กู้ผ่านแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องเงินอีกเลยนะครับนะ ก็โชคดีนะครับ บ๊ายบาย